สวัสดีครับผม เจอกันNaElfครับวันนี้ รับผู้โดยสารมานะครับผมจากบางกะปิเนาะ ไปส่งนิมิตซอยเท่าไหร่นะพี่ ซอย1เนาะ เพื่อนบ้านเรานะครับ เดี๋ยวดูกันเลยว่า นี่ก็เดินทางมาถึงแยก มีนบุรีนะฮะ ภาพมันอาจสั่นหรือเปล่าไม่รู้นะ อยู่ไทยเท่าไหร่แล้วนะ20 ปีใช่ไหม20 กว่าปีโอ้โหนานมาก <laughs> นานมากเลยเนาะ ตอนนี้กำลังไปส่งนิมิตรใหม่นะครับ ไม่ได้ใช้กล้องนะ ไม่ได้ใช้ไมค์เสียงไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่า รถโล่งครับวันนี้ สบายสบาย มีลูกกี่คนแล้วครับคุณพี่ ไม่มีลูกใช่ไหม เนาะ ว่าจะกลับบ้านสิ้นปีปีนี้ก็ไม่ได้กลับเลยเมื่อกี้ใช่ไหม <laughs> นะครับสอบถามคุยเล่นกับพี่เขามาครับผม พี่เขาบอกว่าจะกลับก็กลับไม่ได้ ถ้ากลับไปจะมาอีกไหมพี่ เข้าไม่ได้แล้วเนาะ <laughs> โอเคสู้ๆครับสู้ๆเหมือนกันผมก็สู้เหมือนกันทุกวันนี้ แต่รถวิ่งสบายเลยนะครับผม กันนะครับอยู่ข้างหน้าครับผม ตอนนี้กำลังเลี้ยวซ้ายเข้านิมิตรใหม่ครับผม รถสบายสบายครับวันนี้วันจันทร์นะฮะ สบายมาก อันนี้ต้องเข้าซอยนะครับ เขาบอกในปั๊มเลยใช่ไหม
ปั๊มนี้
ซอย1
บอกว่าให้ลง
หน้าเซเว่นใช่ไหมโอเคครับ หน้าเซเว่นครับผู้โดยสารผู้มีอุปการะคุณของเรา นี่
อ๋อเออลงหน้าเซเว่นใช่ป่ะ เออเซเว่นมันอยู่ซ้ายมือ
นี่ ฝั่งนี้ละมั่งซอยหนึ่ง
ซ้ายมือ
ซอยหนึ่งอยู่ซ้ายครับนี่ไงเลยปั๊มบางอันนี้ไปแล้วปั๊มบางจากไปแล้ว ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับผมทุกคน ตอนนี้เข้านิมิตรใหม่แล้วนะครับผม ข้างหน้าครับผม ข้างหน้านะครับ เห็นแล้วครับ โอเคถึงแล้ว ครับผม107 บาทครับ โอเคขอบคุณครับผมโชคดีนะครับผม ครับ
สุขภาพแข็งแรง
ครับผมครับครับ โอเคครับผม ส่งไปแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ไปต่อครับไม่รู้จะได้ใครครับตอนนี้ ก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะยาวเนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม